ต่อไปเป็นตัวอย่างการโอนใบรับรองนะครับ เราต้องเข้าสู่ระบบของ ผู้รับโอนนะครับ ผู้รับโอนจะเป็นคน ยื่นคำขอ วัตถุประสงค์เป็นโอนใบรับรอง แล้วก็ เพิ่มชื่อแลบนะครับ อาจจะเป็นชื่อแลบเดิมหรือว่า ชื่อแลบใหม่ของ ผู้รับโอนก็ได้นะครับ จากนั้นก็ตรวจสอบผู้โอนนะครับ เราจะต้องกรอก เลข สิบสาม หลักของผู้โอนแล้วก็ แล้วก็เลขที่ใบรับรองนะครับ ใบรับรอง ถ้าข้อมูลถูกต้องก็กดโอเคนะครับ หลังจากนั้น ผู้รับโอนก็กรอกข้อมูลตามปกตินะครับ ผู้รับผู้โอนนะครับ จะได้รับอีเมลแจ้งว่ามีการขอ เอ่อขอโอนใบรับรองนะครับ ก็ถ้า ผู้โอนเห็นว่าไม่ไม่ถูกต้องนะครับ ไม่ได้เป็นผู้ ไม่ไม่ได้มีการโอนใบรับรองครับ สามารถแจ้งไปทาง สมอได้นะครับ อันนี้ก็คือเป็นการแจ้งให้ทาง ผู้โอนนะครับ รับทราบ ในส่วนของเจ้าหน้าที่ ก็ทำการมอบหมายนะครับ เหมือนคำขอปกตินะครับ จากนั้นก็เพิ่มค่าใช้จ่าย จากนั้นเจ้าหน้าที่ก็แต่งตั้งทีมตรวจประเมินครับ จากนั้นก็ทำการบันทึกแต่งตั้ง แล้วก็ลงนามนะครับ ก็เป็นบันทึกการแต่งตั้ง ต่อไปผู้ประกอบการต้องเอ่อเห็นชอบคณะตรวจประเมินครับ กดบันทึก ต่อมาเจ้าหน้าที่สร้าง Pay-in ครั้งที่หนึ่ง บันทึกนะครับ แล้วก็ Microservice นะครับ คือ Microservice จะทำการตรวจสอบ Pay-in แล้วก็อัปเดตสถานะ จากนั้นก็เพิ่มผลตรวจประเมิน อันนี้เราไม่มีครับ ก็ยืนยัน จากนั้นก็ทำรายงานการตรวจประเมินนะครับผู้ลงนามทำการลงนาม ลงนามอิเล็กทรอนิกส์ลงลงนามรายงานการตรวจประเมิน เมื่อลงนามเสร็จ ระบบก็จะสร้าง รายงานการตรวจประเมินให้นะครับ เหมือนกับคำขอรูปแบบอื่นนะครับ ส่วนของผู้ประกอบการ จะต้องอยืนยันผลการตรวจประเมิน การบันทึก จากนั้นเจ้าหน้าที่ก็จะสรุปรายงานนะครับ ทำการบันทึก จากนั้นผู้ประกอบการจะต้องเข้ามายืนยืนยันขอบข่ายนะครับ เจ้าหน้าที่สร้าง Pay-in ครั้งที่สอง Microservice ทำการอัปเดตสถานะนะครับเมื่อมีการชำระเงิน จากนั้น ผู้ประกอบการยืนยันความสามารถ หลังจากการยืนยันความสามารถนะครับ จะสังเกตว่า จะมีการ คำขอนะครับที่ขึ้นอยู่กับผู้โอนนะครับ จะถูก ย้ายมาเป็นของผู้รับโอนนะครับ เป็นคำขอที่เกี่ยวข้องกัน ในส่วนของผู้โอนนะครับคำขอ ของผู้โอนก็จะตกไปนะครับ คำขอปัจจุบันก็จะเป็นคำขอหลักแทนนะครับ จากนั้น จะต้องทำการนำออกใบรับรองนะครับ จากนั้นผู้ลงนาม จะลงนามรับรอง ใบรับรองนะครับ เมื่อเสร็จสิ้นนะครับ ตัวใบรับรองอ ของ ของผู้โอนนะครับ ก็จะมาเป็นของผู้รับโอนนะครับ ใบรับรองหมายเลขนี้นะครับ ก็เสร็จสิ้นขั้นตอนการโอนใบรับรองครับ